สวัสดีครับอยู่ช่องโอเล่ ME2 ครับ วันนี้สวัสดีตอนเช้าทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่ที่ทุ่งนาจอนนี่มือปราบครับ ก็บรรยากาศก็ปกติเหมือนเดิมครับแต่เมื่อคืนนี้ มี ทีมงานมาจากสายอีก2คนที่เดินทางมา พี่จอนนี่ก็ถ่ายไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพา ไปชมไปคุยกับเขาเนาะ แต่ผมว่า เหมือนยังกับ พันตำรวจเอกปลอมตัวมาอีกคนนึงก็ น่าจะเป็นโหเหมือนทหาร จ่าทหารเปล่าไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวเราไปคุยกัน อาจจะมาสืบราชการลับของโต้งขาล็อก <laughs> หรือเปล่าไม่รู้ครับโต้งขาล็อกเดี๋ยวพี่ ตำรวจลงไปสืบนะวันนี้จะลงไปอยู่กับโต้งขาล็อกที่ ลงไปอยู่โต้งขาล็อกที่เขื่อนสิรินธรครับที่ไซต์งานพี่จอนนี่ครับ เดี๋ยว พักผมจะพาไปชมกัน ไปพูดคุยกับพี่เขานะครับว่ายังไง ให้ท่านผู้ชมตัดสินกันได้เหมือนเปล่า <laughs> ครับ ก็ วันนี้พี่แอดก็อยู่นะครับพี่แอดก็ยังอยู่เหมือนเดิม FC บางคนถามทุกคลิปเลยนะครับ ถามมาทุกคลิปว่าพี่แอดอยู่ไหม ผมก็บอกหลายรอบแล้วครับแต่ก็บอกอีกทีนะพี่แอดยังอยู่นะครับ พี่แอดยังอยู่ แต่ภายในเดือนนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์อาจ จะขอถ่ายพี่แอด พี่แอดก็ เคยขอหลายรอบแล้วว่า แกไม่ยอมถ่ายไง ผมบอกว่าผมอาจจะลากลับบ้านสักเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยก็เลยจะขอถ่ายแกแกอาจจะให้ถ่าย เดี๋ยวไงรอติดตามชมเนาะเซอร์ไพรส์เนาะ โอเคครับ ให้ผมไป ติดตามชมพี่เขาเดี๋ยวปะ พี่ไม่สายอีก2คนนั้นครับครับ สวัสดีครับอยู่ช่องโอเล่ ME2 ครับ วันนี้กับบรรยากาศ เข้าครัวครับแต่ว่าวันนี้แปลกนะว่าเรามี ทีมงานมาใหม่นะครับมาจากสายอีก2คนมาใหม่ที่จอนนี่ถ่ายแล้วนะเมื่อคืน แต่รอบนี้มาแปลกครับ มา อย่างกับร้อยตำรวจเอก
สวัสดีครับ
<laughs> อย่างกับพันตำรวจเอกปลอมตัวมาไม่ได้ <laughs> แล้วพี่คนนี้ก็โอ้ พี่คนนี้ก็ จ่าทหารเรือป่ะเนี่ย
ครับคนธรรมดา
<laughs> ครับผม
ทอดไก่ครับผมทอดไก่
วันนี้ทำอะไรกินนะพี่
วันทอดไก่ครับทอด
ทอดไก่นะครับ
น่องไก่ครับผมน่องไก่
ครับ
อาหารเช้าครับ
ครับ
อาหารเช้า
ครับ ทอดไก่กันนะครับกินอาหารเช้า
ครับผม
แล้ววันนี้จะพี่ยังไงต่อพี่เจ้านี่ให้อยู่ที่นี่ไหมครับหรือว่าจะไปอยู่ไซต์งาน
แกให้ไปอยู่ไซต์งานที่
อยู่ไซต์งานเนาะ
ใหม่ครับผม
กินข้าวเสร็จก็
อ๋ออยู่กับคนสวน
ครับผมอยู่บนสวน
โอ้ครับ
อยู่บนสวน
ความจริงตอนนี้คนสวนก็เยอะครับ3 4 5เฮ้ย5 คนมั้ง
ครับผม
แต่ความจริงถ้าอยู่ที่นี่ก็ดีนะ แต่แกให้ไปอยู่ที่นู่นเนาะ
ครับแกให้ไปที่นี่
อ๋อครับที่นู่นมีงานเร่งอยู่ครับงานเยอะอยู่ ครับ โอเคเดี๋ยวผมขอเปิดกล้องหน้าดีกว่า ถ่ายทำอาหารกันครับครับ โอ้ยครับทอดไก่นะครับผมหมักเองไม่รู้กินได้เปล่าพี่
ได้ครับได้ได้ได้
ไม่รู้กินได้เปล่า
ได้ครับได้
รอบแล้วผมหมักเค็มมาก
ครับ
ครับ <laughs> แต่จริงนะทรงเหมือนตำรวจ พี่ <laughs> เหมือนตำรวจ
หุ่นเหมือนแต่ไม่ใช่ครับ
อะ เนาะ
หุ่นเหมือนแต่ไม่ใช่
พันตำรวจเอกวะเนี่ย พี่นี่ก็เหมือนทหารครับ
ไม่ได้
อ่ะ
เป็นแค่พลทหารครับ
พลทหารนะ โอ้โหก็ยังโอเคก็ถือว่าเป็นทหารอยู่ครับมีพลทหาร <laughs> โอเคครับ
ไม่ได้เป็นหรอกพี่แต่ชอบ แต่งตัวแบบนี้ครับ
ครับผม
นะครับมีเสื้อ
ครับ
สไตล์ทหารครับ
ครับ เอาพี่ชื่ออะไรแนะนำชื่อหน่อยยังไม่รู้จักชื่อเลยเอาพี่ชื่ออะไรนะ ครับ
ผมสิงหาครับเดินทางมาถึงเมื่อวานตอนเย็นครับผม
ครับ
ก็รอพี่จอนนี่ กับ คุณโอเล่ก็เข้ามาประมาณ
ครับ
2 ทุ่มครับ
ครับ
ก็ได้เจอก็ได้คุยกันแกก็รับไว้
ครับ
ครับผมรับไว้ แล้วก็ เมื่อคืนก็ได้กินข้าวแกก็จัด ข้าวจัดอะไรให้กินให้ที่พักให้ที่นอนครับผม
ครับ
ก็ดีครับดีเลยขอบคุณครับขอบคุณ FC ด้วยนะครับ
ครับ พี่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ผม49ครับ
49ครับ
ครับผม
ถือว่าแก่สุดในที่มาไม่ แต่ว่า ยังโอ้โหแต่ยังฟิตอยู่เนาะ
ครับครับ
ยังฟิตอยู่มีไฟอยู่ครับโอเคครับมีต้อนรับครับ
ครับผม
พี่
ผมชื่อป๋องครับ
ป๋อง
ครับอายุ40ครับ
ที่40 ปีครับผม
ครับ พูดไม่ค่อยเก่งครับ
ครับโอ้พี่ป๋องอยู่บ้านอยู่สุพรรณปะเนี่ย
อยู่สกลครับ
อ๋อนึกว่าป๋องสุพรรณ
อันนั้นป๋องสุพรรณครับเซียนพระครับ
<laughs> อยู่สกลเลยครับ
ครับผมอยู่สกลครับ
โอเคครับผม
ครับ
ยินดีต้อนรับนะครับ
ครับผม
โอเค ก็มาอยู่คนสวนเหมือนกันเหรอครับ
เหมือนคนสวนเหมือนกันครับ
มาอยู่ไซต์งานเนาะครับ
ครับผม
เพราะว่าโอเคครับผมไปทุกวันแหละไซต์งาน
ครับ
ผมก็ไม่ค่อยอยู่ที่แล้วกลางวันไปนู่นทุกวันไปทำงานที่นู่นครับกลางวันกลางคืนก็มานอนนี่
ครับผม ครับ
ครับ เดี๋ยวไปเจอโต้งขาล็อก
ได้ครับ
ที่รู้จักไหมโต้งขาล็อก
ก็เห็นในคลิปอยู่ครับ
ติดตามอยู่ โอเคครับ <laughs> ครับเดี๋ยวกินข้าวครับ
ครับผม
โอเค ครับ เข้าใจโอเคครับตอนนี้ โอเคครับยังไงติดตามตอนไปที่นู่นนะครับ ครับ โอ้โห เมื่อคืนนอนนี่ใช่ไหมครับเช้ามาวันนี้พี่ก็จะขนของย้ายไป รีสอร์ทนะครับคนสวน
ใช่ครับ รีสอร์ท
โอเคพี่ ก็ดีครับนู่นมีงานทำ
ครับ
เยอะ ที่เรียนที่นี่ไม่ค่อยมีอะไรทำเท่าไหร่แล้วเพราะว่า ลูกค้าเงียบลงไป
ครับ
นะครับ โอ้ พี่จะไปรบไหนเนี่ย
ไม่นะครับผมจะไปทำงานที่ รีสอร์ทพี่โทนี่ครับ
<laughs> แต่งตัวเต็มยศนึกว่าจะไป ออก
ผมลุยครับผมลุย
แนวหน้าใช่ไหมครับ
ครับทำหน้า
<laughs> ครับ ไหว้ปู่ย่าครับ
อยาก
เนี่ยเนาะไหว้ปู่ย่ากันครับ ก็ ครับพี่ป๋องครับพี่ป๋องกับพี่
ป๋องครับป๋อง
พี่ป๋องพี่ป๋องครับพี่ป๋องกับ
พี่สิงหา
พี่สิงหาครับ
สิงหาครับ
พี่สิงหา ครับ แต่พี่ นะครับ
นี่ต้องหยอดครับ
ก็แล้วแต่พี่ครับ <laughs> เราก็ได้แล้วแต่ครับหรือว่าทำไหว้ด้วย ศรัทธาก็ได้ครับ ไม่หยอกก็ได้ครับ
มาเลยครับต้องหยอด
<laughs> โอเคครับ กับเช้าบรรยากาศทุ่งนา ครับ เมื่อคืนพี่เขาก็เป็น ทีมงานมาแต่ไสอีกมาเมื่อคืนนี้ครับ พี่นี่ก็ถ่ายลงไปแล้วนะครับแต่ ก็ได้นอนทุ่งนาคืนหนึ่งก็วันนี้ก็จะ พี่เขาขอไปอยู่ไซต์งานที่รีสอร์ท ที่อำเภอเขื่อนสิรินธร ครับก็กำลังจะไป เดินทางครับโอเคครับ โชคดีครับ